สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์พามาเที่ยวที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ นะคะ MOTOR EXPO สองพันยี่สิบสาม ค่ะ โดยงานนี้จะจัดที่ Challenger Hall นะคะ หนึ่งถึงสาม นะคะ โดยงานเริ่มวันนี้วันแรก วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยวันธรรมดานะคะ จะเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงสี่ทุ่มนะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์จะเปิดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงสี่ทุ่มค่ะ ก่อนอื่นที่จะเข้าไปดูในงาน ฝากเพื่อนๆกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นนะ จะบอกว่าคอนเซปต์ของงานนี้นะ เขามีคำว่ายานยนต์ความหมายที่มากกว่า ความหมายที่มากกว่าของเขาคือตอนนี้ยานยนต์เนี่ยเขาจะครอบคลุมไปถึงทั้งบนบกในน้ำและก็อนาคตยานยนต์สำหรับอนาคตด้วยนะ โอเคปะไปกันเลย อันนี้เราพามาดูบูธแรกเลยนะคะ เป็นรถเทสลาค่ะ รถไฟฟ้านะ อันนี้เป็นโมเดลใหม่ รุ่นใหม่โมเดล Y เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆของคันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้รายละเอียดของโมเดล Y นะคะ
แอดไลน์วันนี้ก็รับโมเดล Y นะครับ
ข้างหลังกว้างอยู่นะ รถเงามากเลย นี่ค่ะ มีพี่เขาไปลองอยู่ อันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ของรุ่นโมเดล Y นะคะ สวย อันนี้จะเป็นโมเดลสาม ตัวใหม่เหมือนกัน เงา นอกจากนี้ยังมี เทสลาบอทด้วยนะคะ เป็นหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์เขาบอกว่าที่รับออกแบบมาเพื่อการทำงานที่สำหรับการทำงานที่น่าเบื่อจำเจและเป็นอันตรายต่อมนุษย์ค่ะ เขาก็เลยออกมาคล้ายๆเหมือนหนังที่เราเคยดูนี่ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศของบูธฮุนไดนะคะ อันนี้ไม่รู้เป็นรถไงแต่ว่าคล้ายๆเหมือนหนังที่เมื่อก่อนเราเคยดูเลยอะสวย ก็มีทั้งรถแต่ง
เผื่อเผื่อดูรถออฟฟิศเสร็จอาจจะแวะมาดูก่อนก็ได้ ได้ครับได้ครับ
เราจะพาเข้าไปดูในบูธฮุนไดกันนะคะ อันนี้ของฮุนได มันก็จะแบบมีรถทั้งแบบเหมือนแบบรถอเนกประสงค์ของครอบครัว ก็ถ้าพูดผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เรื่องรถก็ค่อยว่ากันอืมอืมอันนี้ข้างในดูใหญ่กว้าง ว่าไงฮุนได แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนรถตู้ของฮุนไดที่ถือว่าเป็นอันดับท็อปของฮุนไดที่ขายดีนะคะ สตาเลียนนี่รถของครอบครัว อันนี้เป็น เอช วัน นะคะ อันนี้เราอยู่ที่บูธของนิสสันนะคะ อันข้างหน้านี่คือนิสสันนาวาร่าค่ะ เป็นเหมือนรถกระบะ อันนี้เป็นนิสสันเซียร่าค่ะ มีทั้งรถกระบะ รถเก๋ง มีหลากหลาย ลองดูกันนะคะ นิสสันอาเมร่า นี่ อันนี้ก็เป็นบูธของ Audi ค่ะ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆเอานะ อันนี้ เอ ห้า เอ ห้า แบบสองประตู อันนี้ราคาเบาๆ สิบล้านต้นๆค่ะ อันนี้เรามาอยู่ที่บูธของเนต้า อันนี้น่าจะเป็นเหมือนรถดูแนวแบบสปอร์ตสวย อันนี้เป็นบูธรถไฟฟ้านะคะ อันนี้เนต้า X
เออ มีกรีนข้างในอ่ะ ตลาดแตก
อันนี้เนต้า วี
โตโยต้
อันนี้นะคะ รถเนต้าไฟฟ้าของเด็กเขาบอกว่าใช้ได้จริงขับได้จริง เหมือนราคาน่าถ้าจำไม่ผิดประมาณสองหมื่น สองหมื่นเท่าไหร่ไม่รู้ ความเร็วไม่ได้เยอะมาก เหมาะสำหรับให้เด็กน้อยนะคะ ขับได้ปลอดภัย มีสายคาดเบลให้ด้วย อันนี้บูธ บี วาย ดี นะคะ ก็ตอนแรกเราจะเห็นรุ่นแรกก่อนคือ บี วาย ดี Auto สาม แต่ตอนหลังเขาเริ่มมีละเป็น Dolphin ก็จะสีสันสวยงาม น่ารัก รถไฟฟ้าพาเทล แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งรู้สึกจะเป็น บี วาย ดี Seal หรืออะไรสักอย่างประมาณนี้ อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่ง Denza เอ็น เจ็ด อันนี้ บี วาย ดี Seal สีขาวมันออกจะขาวมุกมุกสวยมากเลยอะ อันนี้อยู่ที่บูธ เอ็ม จี ค่ะ อันนี้เป็นเหมือนแนวสปอร์ต คือไม่รู้ว่าชื่อรุ่นอะไรนะ แต่ถ้าอ่านอ่าน Cyberster สวย รุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรุ่น เอ็ม จี โฟร์ ค่ะ สีสันสวย เป็นรถไฟฟ้าทั้งคันเลย แบบเดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าเขาจะดีไซน์แบบค่อนข้างสวย แล้วก็เอ่อตอนนี้ถ้าใครมางาน Motor Expo บางทีก็จะมีพี่ๆแนะนำโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กับราคา ราคาพิเศษในงานนี้คือ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้เป็น เอ็ม จี อี เอส เป็นรถไฟฟ้าทางระบบเช่นกันค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ เอ็ม จี ไฟว์ ราคาเริ่มต้น ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อันนี้กระบะ เอ็ม จี Extender เริ่มต้น เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อันนี้เราอยู่ที่บูธ จี ดับเบิลยู เอ็ม นะคะ อันนี้เรามาดูฮาวานก่อนเลยอันนี้สีขาว ออร่า ศูนย์เจ็ด มันดีไซน์แบบ ก็ถามว่ามันจะเป็นกึ่งสมัยใหม่กับดูคลาสสิกอะผสมกันในความรู้สึกนะอันนี้คือด้านหลังของ ออร่า ศูนย์เจ็ด นะคะ คือรู้สึกจะเป็นไฟฟ้าเมื่อกี้ขนาดเขาปิดประตูหลัง เอ้ย กระโปรงหลังอะมันค่อยๆเลื่อน slope ปิดมานิ่มมากสำหรับสายแคมปิ้งที่ชอบแบบว่า adventure สามารถทำเป็นรถนอนได้เลย อันนี้เป็นแท้งสามร้อยนะคะ อันนี้รถยี่ห้อโลตัสนะคะ ก็จะเป็นแนวสปอร์ตกับแนวกับอีกแบบหนึ่ง สีจี๊ดโดนใจ ดีไซน์แบบดูหรู หรูเฉียวทันสมัย สมัยใหม่อะไรแบบนี้ อันนี้เอ่ออยู่ที่บูธ Porsche ค่ะ อันนี้ที่รถที่เราถ่ายคือรุ่น nine one one นะคะ ดีไซน์สปอร์ตหรู สีสันสะดุดตามากตรงนี้ ใช่ใช่ อันนี้เป็นเล่ อันนี้อยู่ในบูธวอล์กนะคะ ก็จะมีรถหลาย ๆ รุ่นด้วยกัน เป็นรถไฟฟ้า
ตอนนี้ก็คือกลายเป็นรถเบอร์หนึ่ง
จะเป็นแบบรถไซส์เล็ก ๆ อะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้สายแคมปิ้ง รถคันเล็กๆ
Boulder Grey
อันนี้อยู่ในบูธของ
ไม่ว่าจะเป็น H-bar และซุ้มล้อ
ฟอร์ด นะคะ อันนี้ฟอร์ด Mustang ค่ะ
และยังมีสีพิเศษ Lux Yellow ซึ่งเป็นสีพิเศษที่มีเฉพาะรุ่น Wildtrak เท่านั้นภายในห้องโดยสารตกแต่งพิเศษไม่เหมือนใครเบาะนั่งหุ้มหนังสีดำพร้อมโลโก้
ค่อนข้างดูเป็นแบบรถโฉบเฉี่ยวสปอร์ต สวย จี๊ด แล้วก็จะมีทั้งรถกระบะรถอะไรต่างๆนะคะ ของฟอร์ดนะคะ
Signature Wildtrak ตกแต่ง
อันนี้กระบะฟอร์ด Raptor นะคะ
Sync โฟร์เอ ภาษาไทยดังขุมพลังของ Ford Everest Wildtrak ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ ความจุ สองจุดศูนย์ การผจญภัยทุกรูปแบบแผงคอนโซลรูปลักษณ์ใหม่ที่ผสมผสานกับคลัสเตอร์ดิจิทัล
อันนี้ฟอร์ด Everest ค่ะ ส่วนนี้จะอยู่ในส่วนของ Isuzu ค่ะ ซึ่ง Isuzu ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณรถกระบะ หรือว่าเอ่อ Isuzu D-Max นะคะ อันนี้ Isuzu V-Cross สามจุดศูนย์ ค่ะ
ครับผม
ก็จะเป็นสายลุย สายลุยจะแบบประมาณแบบเนี้ยใช่เลย
没有，这车车展的冷气。
ของเราเป็นเต็นท์รถมาก่อนด้วยค่ะ เต็นท์รถอยู่แล้ว
ส่วนอันนี้จะเป็นในบูธของ โตโยต้า นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวไฮไลท์ของงานของนี้เหมือนกันก็คือ โตโยต้า Hilux Champ ค่ะ จะเป็นรถกระบะตอนเดียว ซึ่งสำหรับบรรทุกได้หรือว่าบางทีจะแบบว่าเอาไปตกแต่งเพิ่ม เพื่อสำหรับการประกอบอาชีพ เช่นบางคนจะไปทำร้านกาแฟ ร้านต่างๆ ซึ่งอันนี้ธุรกิจต่างๆก็จะมีแบบว่าเขาเรียกเคลื่อนที่ได้ ซึ่งอันนี้ก็จะตอบโจทย์ สำหรับนักธุรกิจ หรือว่าบางคนอาจจะทำเป็นรถบ้านก็ได้นะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของรถบ้านเลยค่ะ
น่าจะรวมแต่ง
อันนี้เราอยู่ในบูธของฉางอันนะคะ ก็จะมีน่าจะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกที่งานนี้ เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศรอบๆของรถ แล้ว แล้วก็แต่ละรุ่น เดี๋ยวจะบอกว่าตอนนี้คือแต่ละบูธเนี่ยคนไม่เยอะเท่าฉางอันเลยนะ ตอนเวลานี้นะ อันนี้ดูแบบแนวแบบรถอนาคตเลยค่ะ อันนี้อีกหนึ่งรุ่นที่ประตูหลัง จะเปิดขึ้น ค่ะ อันนี้เป็นหมวดในรถจักรยานไฟฟ้านะคะ อี วี Bike ค่ะ มีหลายรุ่นหลายแบบ เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกของคนรักมอเตอร์ไซค์ค่ะ อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์จากสัญชาติอังกฤษนะคะ ยี่ห้อสโคมาดินะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันมีรถเป็นรถไฟฟ้าด้วย ทั้งไฟฟ้าแล้วก็มีน้ำมันด้วย อันนี้อยู่ในบูธซูซูกินะคะ อันนี้บูธยามาฮ่านะคะ ค่ะโซนนี้จะเป็นโซนรถโบราณนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศรอบๆของรถโบราณนะคะ ว่ามีรถยี่ห้ออะไรบ้างรุ่นอะไรบ้างดูคลาสสิกตั้งแต่สมัยเก่าสมัยใหม่ บางรุ่นไม่รู้จักเลยยี่ห้อ
อ๋อ มันเลื่อนก็ไม่ต้องไปส่ง เพราะถ้ามันเลื่อนแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะจบกันด้วยตรงรถโบราณนะคะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ กดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาด้วยนะ และเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงจ้า แค่นี้นะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ